พรานล้วนจอมอาคม ผจญอสุรกายกองกอย ป่าดงดิบ เสียงปืนลูกซองยาวแผดดังกึกก้องสนั่นพงไพรยามรัตติกาล ร่างของหมูป่ารุ่นรุ่นตัวหนึ่ง ถูกแรงปะทะของกระสุนปืน กระแทกร่างจนผงะส่วนเซ ออกไปทางด้านข้าง ก่อนที่จะล้มทรุดลงเพราะกระสุนเจาะเข้าที่จุดสำคัญอย่างแม่นยำร่างของพรานล้วนที่นั่งอยู่บนห้างสูง ยิ้มที่มุมปากอย่างเหี้ยมเกรียม และพึงพอใจ ต่อฝีมือการยิงปืนของตนเอง เขาค่อยๆลดปืนลง พลางสลัดปลอกกระสุนออก แล้วจึงบรรจุกระสุนนัดใหม่ เข้าไปในรังเพลิงอย่างเคยชิน พรานล้วนในวัยสี่สิบเศษ มีร่างกายที่ไม่สูงมากนัก แต่ร่างของเขากำยำล่ำสัน เต็มไปด้วยกล้ามเนื้อแน่นแลดูแข็งแกร่ง ผิวสีดำแดงแต่เกรียมแดดจนกลายเป็นสีคล้ำ ใบหน้าดุดันเต็มไปด้วยหนวดเครารกครึ้ม ยิ่งปกติแล้วเป็นคนที่ไม่ใคร่ชมชอบการสนทนา จึงแลดูแล้วคล้ายเป็นคนที่ดุร้ายคนหนึ่ง พรานล้วนค่อยๆวางปืนลูกซองยาวเอาไว้ที่พื้นห้างอย่างแผ่วเบา เอนแผ่นหลังพิงกับลำต้นมะค่าใหญ่ ล้วงมือลงไปในย่ามผ้าหยิบเอายามวนขึ้นมาจ่อไฟจุดสูบแล้วจึงพ่นควันออกมาคละคลุ้งขโมงอย่างปลอดโปร่ง ลุง ไม่ลงไปเก็บซากหมูป่าก่อนเหรอ ปล่อยเอาไว้แบบนั้นเผื่อมีตัวอะไรมาลากไปกินนะ เด็กหนุ่มวัยสิบเจ็ดสิบแปด ส่งเสียงถามออกมาอย่างสงสัย เพราะเห็นพรานล้วนผู้เป็นลุง มีท่าทางไม่สนใจต่อซากของหมูป่าแม้แต่น้อย เมื่อยิงมันล้มลงแล้วก็ปล่อยมันทิ้งอย่างไม่แยแส พรานล้วนที่กำลังเอนหลังสูบยามวนอย่างเพลิดเพลินใจ เหลียวหน้ามามองหลานชายแวบหนึ่ง แล้วจึงตอบกลับมาคล้ายเป็นการอบรมสั่งสอนอยู่ในทีว่า กลางค่ำกลางคืนดึกดื่นแบบนี้ ไม่มีใครเขาลงไปจากห้างกันหรอกเว้ยไอ้ลือ เองจดจำเอาไว้ด้วยนะ ไม่ว่าเองจะยิงสัตว์อะไรได้ หรือเกิดเรื่องอะไรที่ไม่คาดฝันขึ้น ก็ห้ามลงจากห้างเด็ดขาด อยู่แต่บนห้างสูงนี่แหละปลอดภัยที่สุดแล้ว เด็กหนุ่มลือ รับฟังอย่างเงียบงัน ปกติแล้วพรานล้วนผู้เป็นลุงของตน จะไม่ค่อยกล่าวถ้อยคำสนทนาสักเท่าไหร่นัก แต่เมื่อเอื้อนเอ่ยวาจาออกมา ทุกถ้อยคำ ล้วนเป็นการอบรมสั่งสอนทั้งสิ้น จากนั้น จึงได้ยินเสียงราบเรียบของพรานล้วนกล่าวออกมาอีกว่า ส่วนซากของหมูป่าเอาไว้พรุ่งนี้ฟ้าสางแล้วค่อยลงไปจัดการกับมัน แต่ก็จริงอย่างที่เองบอกนั่นแหละวะไอ้ลือ หากจะปล่อยเอาไว้อาจจะมีสัตว์อื่นมาลากเอาไปกินก็ได้ เพราะฉะนั้นเองต้องเป็นคนนั่งเฝ้าซาก เอาไว้จนกว่าฟ้าจะสาง ส่วนข้าจะนอนแล้วเข้าใจไหม กล่าวจบจึงคว้าปืนลูกซองของตน ยื่นส่งให้กับหลานชาย พร้อมกล่าวออกมาว่าเอานี่ปืน เองก็ยิงไปแล้วนี่ว่า เข้าป่ามากับข้าตั้งสามครั้งแล้ว จำเอาไว้ ในระหว่างที่ข้าหลับ หากเกิดเรื่องไม่ชอบมาพากลอะไรขึ้น ให้ปลุกข้าทันทีห้ามลงไปจากห้างเด็ดขาดเข้าใจไหม พรานล้วนกำชับออกมาเสียงหนัก ไอ้ลือมันตอบรับออกมาพร้อมพยักหน้ารับอย่างเชื่อฟัง เมื่อเห็นว่ามันเข้าใจต่อสิ่งที่เขาตักเตือนแล้ว พรานล้วนจึงหลับตาลงอย่างวางใจ และเคลิ้มหลับไหลไปในที่สุด เวลาล่วงผ่านครึ่งคืนไปนานมากแล้ว พรานล้วนสะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อได้ยินซุ้มเสียงที่แปลกประหลาดดังแว่วมาในระยะไกล เขาเหลียวมองไปทางไอ้ลือ เห็นมันนั่งกอดปืนลูกซองยาวของเขาเอาไว้แนบอก เอนแผ่นหลังพิงลำต้นมะค่า คอหักพับหลับไหลไปอย่างเต็มฝืน พรานล้วนส่ายหน้าอย่างแผ่วเบา แต่ก็ไม่ได้ปลุกเรียกมันให้ตื่นขึ้นมา เพราะอันที่จริงแล้วเขาก็เอ็นดูในตัวของไอ้ลือราวกับเป็นลูกของตนเองเช่นกัน พยายามที่จะถ่ายทอดวิชาพรานให้กับมันอย่างเต็มที่ในทุกครั้งที่เข้าป่ามาด้วยกัน หัวคิ้วของพรานล้วนขมวดย่นอย่างเคร่งเครียดอีกครั้ง เมื่อได้ยินเสียงแปลกประหลาดดังกระชั้นเข้ามาทุกขณะ เสียงนั้นคล้ายเป็นเสียงของหนักกระทบพื้น จากนั้นจึงเป็นเสียงคล้ายมีบางอย่างเคลื่อนไหวในพงหญ้าดังสวบสาบผสานกับเสียงหนักดังทึบเร่งเร้าใกล้เข้ามาเรื่อยๆในความมืดทะมึนแห่งราวไพร แต่พลันนั้นม่านตาของพรานล้วนพลันเบิกโพลงอย่างตระหนก เมื่อได้ยินเสียงหวีดแหลมล่ำร้องออกมาเสียดแทงริมโสตอย่างน่าครั่นคราม ก้อย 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 เสียงแหลมเล็กเหล่านั้นดังขึ้นมาหลายเสียง ผสานรับกันจนดังระงมไปทั่วทั้งราวไพร พรานล้วนเหลียวหน้าเพ่งสายตามองฝ่าไปในความมืดทะมึนอย่างนึกหวาดหวั่น เพราะล่วงรู้ดีว่าเสียงที่ตนได้ยินนั้น เป็นเสียงที่ดังออกมาจากปากของนักล่าแห่งพงไพรยามค่ำคืน ตัวอะไรนะลุง เสียงของมันน่ากลัวมากเลย เสียงของพวกมันคล้ายมุ่งหน้ามาทางด้านนี้ซะด้วย ไอ้ลือที่สะดุ้งตื่นขึ้นมา เพราะได้รับความตระหนก จากเสียงแผดร้องที่เขย่าขวัญอย่างน่าพรั่นพรึงมันผวาตื่นขึ้นมาพลางเหลียวหน้ามองไปรอบบริเวณอย่างอกสั่นขวัญแขวน ผีกองกอย พรานล้วนตอบออกมาเพียงประโยคสั้นๆแต่ไอ้ลือถึงกับตาเดือกโพลงอย่างอกสั่นขวัญสะท้าน แม้มันจะไม่เคยพบเห็นพวกอสุรกายลี้ลับเหล่านี้ แต่ก็เคยได้ยินได้ฟังเกี่ยวกับกิตติศัพท์ความน่ากลัวของพวกมันมาไม่น้อย ซึ่งในความคิดของมัน ก็ฝังใจเอาไว้อย่างตราตรึงเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับที่กล่าวขานกันในป่าว่า นอกจากเสือสมิงแล้ว ก็มีไอ้พวกผีกองกอยนี่นี่แหละ ที่น่ากลัวอย่างที่สุด เพราะพวกมันเป็นนักล่าที่ทั้งดุร้ายและเฉลียวฉลาด อีกทั้งยังเจ้าเล่ห์แฝงลวดลายอุบายหลากหลายที่สามารถหลอกล่อคนให้ไปเป็นเหยื่อได้อย่างง่ายดาย ผีกองกอยเหรอลุงโอ้ย พวกมันจะทำอะไรหรือเปล่าผมกลัว ไอ้ลือมันคลางออกมาเสียงสั่นเทาสีหน้าของมันก็แสดงอาการพรั่นพรึงออกมาอย่างชัดเจน พรานล้วนเมื่อเห็นท่าทางที่หวาดกลัวจนลนลานของมัน เขาจึงส่งเสียงดุกำชับมันออกมาว่า ใจเย็นๆเอาไว้ไอ้ลือ เอ็งเงียบเสียงเอาไว้ก่อน คอยดูเหตุการณ์อาจบางทีมันอาจจะไม่ได้ตรงมาทางนี้ก็ได้ แต่สิ่งที่พรานล้วนคาดเดา กลับไม่เป็นไปตามนั้น เมื่อแนวพงหญ้ารอบๆลานดินโป่งปรากฏร่างอัปลักษณ์สามสี่ร่างกระโจนออกมาอย่างรวดเร็ว จนไอ้ลือที่นั่งเพ่งมองด้วยดวงตาที่แข็งค้างตรึงพึงเพลิด ไอ้ตัวประหลาดอัปลักษณ์ที่พรานล้วนเรียกมันว่าผีกองกอย มันกระโดดออกมาจากราวไพร มันมีร่างกายที่สูงราวหนึ่งเมตร คล้ายเด็ก แปดถึงเก้า ปี แต่มีผิวกายที่เหี่ยวย่น ราวกับคนชราที่มีอายุร่วมร้อยปี บนหัวของมันล้านเลี่ยน ดวงตาขาวขุ่นกลมโต ปวดปวนจนแทบจะถลนออกมานอกเบ้า ที่จมูกไม่มีสัน มีเพียงโพรงสองรูเท่านั้น ที่ปากของมัน ไม่ปรากฏริมฝีปาก มองเห็นฟันที่แหลมเรียงรายราวใบเลื่อย ที่มุมปากยังมีเขี้ยวแหลมยาวโง้งยื่นออกมาอย่างน่าหวาดกลัวพรั่นพรึง สองแขนของมัน เรียวเล็กยื่นยาวจนเกือบถึงพื้น หน้าท้องนูนป่องน่าเกลียด แต่ที่แปลกประหลาดพิสดารนั่นก็คือ มันมีขาเพียงข้างเดียวอยู่ที่กลางลำตัว เพื่อใช้กระโดดไปมาในการเคลื่อนที่ เสียงร้องก๋อยก๋อยของมัน แหลมเล็กเสียดแทงโสตประสาทอย่างน่าครั่นคราม พวกผีกองกอยอัปลักษณ์ที่โผล่ออกมาจากราวไพร กระโดดตรงไปที่ซากของหมูป่าอย่างหิวโหย เมื่อมันไปถึงซากหมูป่า ที่พรานล้วนยิงตายเมื่อครู่ มันใช้สองแขนกระชากถึงดึงร่างของหมูป่าจนขาดออกจากกันอย่างง่ายดาย ส่งชิ้นเนื้อเข้าปากกัดกินอย่างมุมมาม เสียงกัดแทะขบเคี้ยวของพวกมัน ดังแว่วมาอย่างน่าสะอิดสะเอียน ร่างของไอ้ลือที่ดวงตาเบิกค้าง จ้องมองภาพสยดสยองที่อยู่ทางเบื้องหน้า ด้วยเนื้อตัวที่สั่นสะท้าน ปากของมันสั่นฟันกระทบกันดังกึกกึก พรานล้วนยื่นมือออกมาแตะที่บ่าของมันอย่างแผ่วเบา ส่งสัญญาณเป็นเชิงให้มันอยู่ในความเงียบ มันค่อยๆเบือนหน้ามามองพรานล้วนด้วยดวงตาที่สั่นละลิกเพราะความหวาดกลัวสุดชีวิต เสียงร้องก๋อยก๋อยของเหล่ากองกอยอสุรกายป่า ยังหวีดร้องดังแว่วมาจากความมืดในพงไพรอีกหลายเสียง จากนั้นจึงเห็นร่างอัปลักษณ์ของพวกมัน ทยอยกระโดดกันออกมาจากพงหญ้า ที่มืดครึ้มทะมึนอีกหลายสิบตัว แห่แหนกระโจนไปที่ซากของหมูป่า แย่งกันฉีกกระชากซากของหมูป่าออกมากัดกินกันอย่างมุมมามหิวโหย จนไอ้ลือมันแทบจะอาเจียนออกมาด้วยความสะอิดสะเอียน พรานล้วนจับจ้องมองเหล่าอสุรกายป่าด้วยสีหน้าที่ตึงเครียด เห็นพวกมันสิบกว่าตนต่างแย่งชิงกัดกระชากดึงและกินซากของหมูป่าอย่างตะกรามมุมมามและหิวโหย เวลาเพียงชั่วครู่ ร่างของหมูป่า พลันหลงเหลือเพียงกระดูกที่ขาวโพลนกองหนึ่งเท่านั้น ภาพสยดสยองที่ปรากฏขึ้นทางเบื้องหน้า สร้างความอกสั่นขวัญแขวนต่อไอ้ลือจนยากที่จะระงับจิตใจเอาไว้ได้ ปืนลูกซองยาวของพรานล้วน ที่มันกอดเอาไว้แนบอก ค่อยๆไหลเลื่อนลงมาจนพานท้ายปืนกระแทกพื้นห้างเสียงดังกึก ในรัตติกาลที่เงียบงันและทะมึนครึ้ม จะมีเพียงแค่ซุ้มเสียงกัดกินเนื้อจากซากของหมูป่าของพวกอสุรกายเท่านั้นที่ดังละงมอยู่ในความมืดในยามราตรี เมื่อปรากฏเสียงพานท้ายปืนกระแทกพื้นห้าง แม้จะเป็นเสียงที่ไม่ดังมากนัก แต่ในความเงียบงัน และโสตประสาทที่ปราดเปรียวของเหล่าอสุรกายดงดิบ ซุ้มเสียงนั้นจึงลอยเข้าไปกระทบโสตของพวกมันในทันใด ฝูงอสุรกายกองกอย ที่กำลังลุมล้อมซากกองกระดูกของหมูป่า อย่างเสียดายอาหารโอชะที่หมดสิ้นลงอย่างรวดเร็ว เมื่อได้ยินเสียงที่ดังแทรกขึ้นมาอย่างกระทันหัน พวกมันต่างพากันชะงักค้าง เหลียวมองขึ้นมาทางด้านบนของห้างสูงที่อยู่บนต้นมะค่าอย่างสนใจ ดวงตาที่เหลือกโปนของพวกมัน พันถลนออกมาอย่างยินดี เมื่อเห็นว่าบนห้างสูงปรากฏร่างของมนุษย์สองคนนั่งอยู่บนนั้น พวกมันพากันร่ำร้องส่งเสียงก๋อยก๋อยออกมาอย่างยินดี กระโดดโลดเต้นเหยงเหยงอย่างถูกอกถูกใจ ที่ปรากฏอาหารยามดึกออกมาอย่างไม่คาดฝัน เวลาสิคราวนี้ ไอ้ลือ ส่งปืนมาให้ข้าเร็ว พรานล้วนกระแทกเสียงออกมาอย่างไม่สนใจว่าเสียงนั้นจะแผดดังเพราะพวกผีกองกอยมันล่วงรู้ที่ซ่อนของพวกเขาทั้งสองคนแล้วยังไงมันก็ต้องหันมาเล่นงานพวกเขาอย่างแน่นอนตามสัญชาตญาณดุร้ายของอสุรกายนักล่า เสียงร้องก๋อยก๋อยของพวกมัน กรีดร้องระงมดังเซ็งแซ่สนั่นราวไพร ร่างที่มีเพียงขาข้างเดียวพากันกระโดดเหยงตรงเข้ามาที่โคนต้นมะค่าอย่างพร้อมเพรียงและมีท่าทีว่า พยายามที่จะปีนป่ายขึ้นมาบนห้างอย่างมุ่งมั่นดุร้ายและหิวตะตาม สองแขนที่เรียวยาวของมันกางออกกว้าง โอบรัดลำต้นเอาไว้อย่างแน่นหนา พยายามที่จะใช้สองแขนเหนี่ยวร่างตะกายพาร่างไต่ขึ้นมาบนต้นไม้อย่างทุรักทุเล แต่ด้วยขาที่มีเพียงข้างเดียว จึงทำให้พวกมันที่สามารถกระโจนกระโดดได้อย่างคล่องแคล่ว แต่เมื่อต้องพาร่างอัปลักษณ์ปีนป่ายต้นไม้ กลับเป็นเรื่องที่ยากเย็น การใช้เพียงสองแขนเหนี่ยวลำต้นพาร่างไต่ขึ้นสูงจึงเป็นเรื่องที่ลำบากและเชื่องช้าอย่างยิ่ง แต่ด้วยจำนวนที่มากมายของพวกมัน หากปล่อยเอาไว้เนิ่นนาน คงจะต้องมีสักตัวที่กระทำสำเร็จ พาร่างอัปลักษณ์ขึ้นมาบนห้างได้อย่างแน่นอน พรานล้วนที่จับจ้องมองพฤติกรรมของพวกมัน ด้วยสายตาที่เย็นเยือกและอำมหิต เขารีบประทับปืนลูกซองยาว เล็งไปที่ร่างของผีกองกอยอัปลักษณ์ตัวที่ไต่ขึ้นมาสูงที่สุด จากนั้นจึงลั่นไกปลดปล่อยกระสุนออกไปทันควัน เสียงปืนดังแผดก้องกัมปนาท ร่างของผีกองกอยตัวที่ไต่ขึ้นมาใกล้ห้างที่สุด พันมือกลางถูกกระสุนกระแทกร่างหลุดล่วงตกลงไปกระแทกพื้นเสียงดังทึบหนัก มันแน่นิ่งไปเพียงชั่วครู่ ร่างของมันพลันค่อยๆขยับเคลื่อนไหวอีกครั้ง ดีดร่างผุดลุกขึ้นมายืนได้อีกครา จากนั้นจึงเพ่นโผนกระโจนเข้ามา กระโดดกางสองแขนเกาะไปที่ลำต้นมะค่า พยายามพาร่างปีนป่ายขึ้นมาอีกครั้งอย่างมุ่งมั่นพยายาม ไอ้ผีพวกนี้มันไร้กาจสมคำล่ำลือจริงๆ กระสุนปืนทำอะไรมันไม่ได้เลยวะ พรานล้วนแค่นเสียงคำรามออกมาอย่างเดือดดาลขัดใจ จากนั้นจึงผลัดเปลี่ยนกระสุนปืนเข้าไปในรังเพลิง พลางประทับเล็งไปที่ร่างของผีกองกอยอีกตัว ที่กำลังพาร่างไต่ขึ้นมาใกล้จะถึงห้าง อีกไม่เกินสามเมตรเท่านั้น เมื่อประทับปืนเล็งไปที่ร่างของมัน พรานล้วนจึงรีบกำหนดจิตรวบรวมสมาธิ บริกรรมไล่พระเวทอาคมเทพศาสตราสำทับลงไปในกระสุนปืน ที่บรรจุอยู่ในรังเพลิง เมื่อบริกรรมพระคาถาเทพศาสตราจบบท เขาจึงกลั้นใจ ปลดปล่อยกระสุนออกไปอย่างปราณีตบรรจงที่สุด ร่างของผีกองกอยอสุรกายป่าที่ถูกกระสุนที่กำกับเอาไว้ด้วยอาคมเทพศาสตรา เจาะทะลวงเข้าไปที่กลางหน้าผากร่างของมันร่วงพลอยตกลงไปกระแทกพื้นราวนกปีกหัก เมื่อร่างของมันที่ตกกระแทกพื้นนอนดิ้นรนเกือกกลิ้งอย่างทุรนทุรายอยู่เพียงชั่วครู่ ร่างของมันจึงค่อยๆแน่นิ่งไป และไม่สามารถที่จะผุดลุกขึ้นมาแผลงฤทธิ์ได้อีกตลอดกาล พรานล้วนระดมยิงกระสุนลงไปอีก สามสี่ นัด แต่ละนัดล้วนกำกับสำทับไปด้วยคาถาเทพศาสตราทั้งสิ้น สามารถกำจัดผีกองกอยอสุรกายป่าไปได้อีกจำนวนหนึ่งแต่เหล่าฝูงผีกองกอยอัปลักษณ์ล้วนแห่แหนหนุนเนืองกันออกมาจากราวป่าเป็นจำนวนมาก ในเวลานี้เท่าที่เห็นน่าจะมีถึงยี่สิบกว่าตัวแล้ว พวกมันพากันแห่เข้ามาลุมล้อมเอาไว้ที่โคนต้นมะค่าอย่างเหี้ยมหาญดุร้าย พยายามที่จะปีนป่ายขึ้นมาบนห้างสูงให้ได้พรานล้วนตระหนักดีว่า กระสุนที่ตนมีนั้น ต่อให้ยิงออกไปจนเกลี้ยง ยังไงก็จัดการกับพวกมันได้ไม่ถึงครึ่ง จึงวางปืนลงกับพื้นห้าง ล้วงมือลงไปในย่ามผ้า ล้วงเอาทรายเสกออกมากำหนึ่ง จากนั้นจึงร่ายพระเวทออกไปอีกบทหนึ่ง เมื่อเสร็จสรรพจึงโปรยทรายเสกในมือลงไปทางด้านล่าง บริเวณที่กลุ่มของผีกองกอยรวมตัวกันอยู่หนาแน่นที่สุด เสียงหวีดร้องแหลมเล็กดังขึ้นละงมอย่างเจ็บปวดทรมาน เมื่อทรายเสกของพรานล้วนกระทบร่างของพวกมัน มันตัวใดที่กระทบกับทรายเสก พลันร่ำร้องล้มกลิ้งเกือกดิ้นรนอยู่กับพื้นอย่างทุรนทุราย พรานล้วนล้วงเอาทรายเสกออกมาบริกรรมคาถาอีกหลายกำมือ จากนั้นจึงทยอยหว่านลงไปที่ร่างของพวกมันเพียงไม่กี่ครั้ง ร่างอัปลักษณ์ของผีกองกอยก็พลันล้มดิ้นรนอยู่ที่พื้นอย่างเจ็บปวดทรมานส่งเสียงร้องระงมเซ็งแซ่ เมื่อเห็นพวกมันพลาดพลั้ง พรานล้วนจึงหยิบเอาหุ่นปั้นรูปควายขนาดเล็กออกมาจากย่ามผ้าอีกครั้ง จากนั้นจึงวางลงบนพื้นห้างและเร่งบริกรรมพระเวสสำทับลงไปในหุ่นปั้น เมื่อเสร็จสรรพหุ่นปั้นควายธนูที่สงบนิ่ง พลันขยับเคลื่อนไหวได้ราวกับมีชีวิต สองขาหน้าของมันตะกุยพื้นห้างจนสั่นไหวเกรียวกราว เมื่อพรานล้วนส่งเสียงสั่งการสำทับออกไป หุ่นปั้นควายธนู จึงพุ่งร่างกระโจนลงไปจากห้างอย่างรวดเร็ว ไป ควายธนูทองดำลงไปจัดการกับไอ้พวกอสุรกายเหล่านี้ให้สิ้นซากไป หุ่นปั้นควายธนู เมื่อร่างกระโจนลงไปกระทบพื้น ร่างของมันพลันแปรเปลี่ยนเป็นมหิงสาร่างใหญ่โตมหึมา ราวกับกระทิงป่าตัวหนึ่ง มันควบพุ่งเข้าใส่ร่างของผีกองกอยอย่างดุร้าย สองเขาแหลมทั้งไล่ขวิดทิ่มแทงไปที่ร่างของอสุรกายป่าอย่างดุดัน จนร่างอัปลักษณ์ของพวกมันที่ถูกเขาแหลมทิ่มแทงใส่ร่างลอยกระเด็นเคว้งคว้างกระจัดกระจายชุลมุน เพียงแค่เวลาชั่วอึดใจผีกองกอยตัวที่ยังสามารถที่จะกระโดดเคลื่อนไหวได้มันก็กระโจนพาร่างเผ่นหนีหายเข้าไปในความมืดแห่งราวภัยจนหมดสิ้น ตัวไหนที่สิ้นฤทธิ์นอนเกลือกกลิ้งดิ้นรนอยู่ที่พื้น ก็ถูกเขาแหลมของควายธนูทิ่มแทงซ้ำไปที่ร่างของพวกมันอย่างดุดัน จนพวกมันสิบกว่าตัว นอนแน่นิ่งเกลื่อนกลาดกระจัดกระจายอยู่เต็มพื้นทั่วลานดินโป่ง หลังจากนั้นพรานล้วนจึงได้เรียกควายธนูของตนให้กลับคืนสู่รูปลักษณ์หุ่นปั้นดังเดิม ซึ่งก็เป็นช่วงเวลาที่ฟ้าใกล้สางแล้ว พรานล้วนนั่งระบายลมหายใจออกมาอย่างโล่งอก เมื่อขับไล่ไอ้พวกอสุรกายป่าผีกองกอยจนแตกพ่ายไปจนหมดสิ้น โคตรน่ากลัวเลยลุง หากคืนนี้ไม่มีลุงอยู่ด้วย รับรองว่าผมไม่รอดแน่ ไอ้ลือมันโอดครวญออกมาเสียงสั่น พรานล้วนหันมายิ้มให้กับมันอย่างเอ็นดู ย้อนถามออกไปว่า ต่อไปเอ็งยังจะกล้าเข้าป่าอีกไหมล่ะไอ้ลือ เด็กหนุ่มพยักหน้ารับอย่างมั่นใจ พร้อมทั้งกล่าวออกมาอย่างเด็ดเดี่ยวว่า กล้าสิลุง หากมีลุงอยู่ด้วย ผมไม่กลัวอะไรอยู่แล้ว พรานล้วนหัวเราะฮือๆอยู่ในลำคออย่างถูกอกถูกใจ เมื่อฟ้าสางจึงพากันลงมาจากห้างสูง แต่เมื่อลงมาถึงพื้นดิน ไอ้ลือมันเหลียวมองไปรอบบริเวณอย่างพิศวงใจ เมื่อซากของผีกองกอยเมื่อคืน ที่ถูกเล่นงานนอนกราดเกลื่อนแต่พอฟ้าสาง ร่างของพวกมันพลันอันตรธานสาบสูญไปจนหมดสิ้น ไม่ต้องไปสงสัยอะไรหรอกวะไอ้ลือ ป่ามันก็เป็นแบบนี้แหละ อาถรรพ์ลี้ลับที่พวกเรายากจะเข้าใจได้ มันยังมีอยู่อีกมากมาย กับแค่ซากของพวกมันสูญหายไปอย่างเป็นปริศนา เรื่องแค่นี้อย่าไปคิดให้มันเปลืองสมองเลยวะ ไปไป เดินทางกลับหมู่บ้านกันเถอะ เข้าป่าครั้งนี้เสียเที่ยววะไม่ได้อะไรติดมือกลับเลยสักตัว น่าเจ็บใจชะมัด พรานล้วนกระแทกเสียงออกมาอย่างขุ่นใจ จากนั้นจึงพาไอลือเดินทางกลับออกจากป่าทันที ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับเรื่องพรานล้วนจอมอาคมผจญอสุรกายกองกอย